สวัสดีครับ วันนี้ช่องKIM ONEก็จะมาแนะนำวิธีการผัด หนังหมูนะครับ ก็ส่วนประกอบนะฮะก็มีดังนี้ครับ หนังหมูนะครับ หนังหมูแช่นะครับ นี่ครับชิ้นหั่นก็ชิ้นขนาดนี้นะครับ หนังหมูที่เราซื้อมาเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะค่อนข้างเหนียวนะฮะ เวลาผัดแล้วเนี่ย มันก็จะเคี้ยวลำบากนะครับ คราวนี้ก็ควรไปต้มก่อนนะครับ อันนี้หนังหมูนะครับ หนังหมูเนี่ยที่ใช้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็แช่โซดาไฟมานะครับ เพราะฉะนั้นเรามาต้มก่อนเนี่ยมันก็ทำให้ช่วยล้างพวกสารเคมีออกไปได้นะครับ นี่ก็ต่อไปก็คือหมูนะครับ หมูหมักนะครับ หมูหมักนี่ก็ดูได้ตามคลิปทั่วไปนะครับ ว่าหมักยังไงนะครับ แล้วก็คึ่นฉ้ายนะครับ คึ่นฉ้ายครับ แล้วก็พริกนะครับพริกชี้ฟ้า แล้วก็กระเทียมสับนะครับ แล้วก็ ผงชูรสนะครับ น้ำตาลทราย นะครับ ซอสหอยนางรม นะครับ ผงชูรสก็ประมาณ 1 ช้อนชา น้ำตาลทรายก็ 1 ช้อนชาเต็มๆนะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมก็ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็มี ซ้อสปรุงรสนะครับ ตามด้วยพริกไทยนะครับ พริกไทยเราก็ใช้เกรดดีหน่อยนะครับ เวลาใส่แล้วมันจะได้หอม นะครับ ก็ ส่วนประกอบก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เราก็จะเอา หนังหมูเนี่ย นะครับ ไปต้มนะครับ เพื่อให้มันนุ่ม ต้มนานแค่ไหนเนี่ยก็ สุดแล้วแต่นะครับ เพราะว่าหนังหมูที่มาแต่ละรอบเนี่ย เราไปซื้อมาเนี่ย ความ เหนียวเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ เราก็รอให้น้ำเดือดนะครับ พอน้ำเดือดปุ๊บเราก็เทหนังหมูเนี่ย ใส่ลงไปเลย นะครับ แล้วก็ต้มไปเรื่อยนะครับ ต้มไปแล้วเราก็เช็คดูว่าถ้ามันนิ่มแล้วเราก็เอาขึ้นนะครับ ผึ่งให้แห้งนะครับ แล้วก็เอามาผัดนะครับ ครับผม นี่ก็ หนังหมูที่ต้มอยู่เนี่ย น้ำกำลังเดือดนะครับ ให้เดือดจน หนังหมูนิ่มนะครับ เราถึงจะตักขึ้น การต้มหนังหมูเนี่ย มันดีหลายอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือ ทำให้หนังหมูนิ่มนะครับ อย่างที่สองก็คือพวกสารเคมีเนี่ยที่เขาเอาโซดาไฟมาแช่เนี่ย มันก็หลุดออกไปนะครับ บางส่วน ก็กินเข้าไปแล้วก็ปลอดภัยขึ้นนะครับ อย่างที่3ก็เป็นการฆ่าเชื้อโรคเลยครับ ที่ติดมากับหนังหมู ไม่ว่าจะเป็นพวก บางทีพวกฝุ่นพวกอะไรที่ตามที่ว่าคนเขาไปจับไปหยิบเนี่ย มันก็สามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้ แล้วก็เชื้อโรคนั้นก็ออกมานะครับ รอให้มันนิ่มแล้วเดี๋ยวก็เอาขึ้นมาผัดนะครับ ตอนนี้หนังหมูก็นิ่มได้ที่แล้วนะครับ ผมต้มไปก็ประมาณ 5 นาทีนะครับ น้ำเดือด 5 นาทีนะครับ ตอนนี้เราก็ปิดแก๊สนะครับ แล้วก็ตักหนังหมูออก นะครับ ครับ แล้วก็ อันนี้เราก็น้ำเย็นใส่นะครับ เย็นใส่พอให้มันเย็นนิดนึงเราก็เอาใส่ นะครับตะกร้าพลาสติกเนี่ยครับ ผึ่งสะเด็ดน้ำให้แห้งนะครับเราถึงจะไปผัด นะครับ แล้วก็กดให้น้ำมันออกนะครับ น้ำออกนะครับ มีรสชาตินะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับใส่น้ำมันนะครับกระทะเทฟลอนใส่น้ำมันเสร็จแล้วเปิดแก๊ส นะครับ การผัด หนังหมูเนี่ย กระทะไม่ต้องร้อนมากนะครับแล้วก็ใส่ลงไป นะครับ พอใส่ลงไปพอใส่เครื่องอะไรเสร็จเรียบร้อยหมูอะไรทุกอย่างเริ่มสุกปุ๊บเราก็เร่งไฟ นะครับเร่งไฟแล้วเพื่อให้แบบ ให้มันควันมันหอมอ่ะ เข้าไปในหนังหมูเสร็จแล้วก็ผัดสักพักเราก็เก็บเลยนะครับนี่น้ำมันร้อนแล้วนะครับเราก็ใส่ หมูลงไปผัดก่อนนะครับหมูนุ่มนะครับหมักเอง หมักง่ายๆนะครับหมูนุ่มอ่ะไม่มีอะไรซับซ้อน นะครับ เดี๋ยวนี้เขามีคลิปสอนหมักหมูนุ่มเยอะแยะเลยนะครับ นี่ไฟแรงไปเนี่ยหมูไหม้ เนี่ยหมูก็เริ่มสุกหมาดๆเห็นไหมเนี่ยสีมันจะเงาเงาเนี่ย แสดงว่าหมูหมักนะครับแต่ถ้าสีแบบ ด้านๆหยาบๆเนี่ยก็แสดงว่าไม่ได้หมัก นะครับตามด้วยก็หนังหมูลงไป นะครับ ครับเปิดไฟเบาๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ ถ้าไหม้แล้วมันก็กินไม่อร่อยใส่เครื่องปรุงนะครับตามที่เรา บอกไว้เมื่อกี้นี้นะครับใส่ลงไป นะครับโอ้โทษทีนะครับ ท่านผู้ชมผมลืมใส่พริกกับกระเทียมไปก่อน ไม่เป็นไรเราใส่ทีหลังก็ได้ครับแล้วก็เปิดทางนะครับให้พริกกับกระเทียมก่อน ใส่ลงไปไม่เป็นไรครับใส่ ก่อนใส่หลังมันก็ยังหอมอยู่ดีนะครับ จริงๆมันต้องใส่ก่อนใส่ก่อนหนังหมูไม่เป็นไรใส่แล้วก็ไม่เป็นไร รสชาติดีอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราก็เร่งไฟนะครับ ซอสหอยนางรมเนี่ยใส่มากหน่อยก็ได้นะครับ เมื่อกี้ดูแล้วมันน้อยไป ใส่ซอสหอยเยอะๆหน่อย อันนี้ซอสแม็กกี้เมื่อกี้ลืมใส่ซอส ปรุงรสนะครับลืมใส่ พริกไทยก็ลืม นะครับ ซอสหอยนางรมใส่เยอะๆหน่อยครับ มันทำให้รสชาติเข้มข้น แล้วก็เร่งไฟเลยครับ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันก่อน เสียง แค่ฟังเสียงก็รู้แล้วครับว่าอร่อย เสร็จแล้วก็ตามด้วยขึ้นฉ่ายนะครับใส่ลงไป สี่แก๊สเลยนะครับดับแก๊สเลย ตัวขึ้นฉ่ายเนี่ย โดนความร้อนมันก็เหี่ยว เสร็จแล้วก็เทใส่จานเลยนะครับ ได้ยินเสียง ความอร่อยของอาหารไหมครับ ชี่ชี่ชาชาเนี่ยครับ นี่ก็ทำให้อาหารอร่อย ครับสวยงามนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หนังหมูผัดขึ้นฉ่าย ง่ายๆแต่อร่อย